ฉันเฝ้าเดินทางไปด้วยใจหวาดหวั่น ไม่รู้จุดหมายปลายทางใดๆจะมีความรักอยู่ที่ปลายทางไหม จะมีไหม
พี่ท้ายสิครับว่าตอนนี้ใคร
Happy birthday.
Is this love นี่คือรัก ใช่หรือเปล่า ต้องเดินจับมือ หรือกอดกัน ทำแบบนั้นใช่ไหม
โอ้จน เมื่อฉันได้พบเธอ ก็รู้ว่าเธอมีค่าแค่ไหน และมันช่างมีความหมายเพียงใด เรื่องแบบนี้คือเรียกว่ารัก รักคือรักใช่ไหมที่ทำให้โลกใบนี้งดงามสดใสเป็นดังรุ้งบนฟ้าสีครามที่กลายเป็นความงดงามในเช้าวันใหม่
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะ เราสนุกมาก กลับบ้านดีนะ
ไปไหนอะ ยูริยูริเดี๋ยวกลับก่อนนะ
แม่เรียก
แล้วไปไงอ่ะอ๋อเดี๋ยวติดรถพี่ชายแนนไปนะแนนไม่ไหวแล้วไปก่อนดีกว่า
กลับถึงแล้วด้วย
งั้นถึงแล้วไลน์บอกด้วยนะ
กับแม่ก่อน
เฮ้ย
เดินดี
กลับแล้วให้กลับกันด้วยฮะ ไปส่งยูเลยสิ
จะไปเหรอ
และนี่มัน
โอ้ยเขินจุง
ไปไหนนะคู่นี้มันยังไง
กูต้องไปส่งเขาอ่ะ
อะไรนะ
กูไปส่งเขา
ไอ้โน่
เอ้าเอิ้นยังไม่กลับเหรอวะ
เออเดี๋ยวก็จะกำลังกลับพอดีอ่ะ เออแล้วกลับไงอ่ะ
เดี๋ยวกูไปส่งยูก่อนอ่ะแล้วเดี๋ยวกูให้กลับ
อ๋อ
ไปนะ
เอองั้นเจอกันสวัสดี
เจอกันโรงเรียนด้วย
ฉันเฝ้าเดินทางไปด้วยใจหวาดหวั่น ไม่รู้จุดหมายปลายทางใดๆจะมีความรักอยู่ที่ปลายทางไหม จะมีไหม ใครสักคนที่เป็นแบบฉัน ที่ยังคอยค้นหาว่ารักคืออะไร
โน่หนักปะเนี่ย
ก็นิดหน่อยแหละ
อุ้ยอย่าปล่อยนะ
เดี๋ยวไงโน่ไปเรียกแท็กซี่ให้นะ
อุ้ยไม่เอาเดี๋ยวยูไปส่งโน่ที่บ้าน
เป็นไรยูลงตรงเนี้ยโน่จะขอบคุณมากเลย
ไม่เอาเดี๋ยวยูจะไปส่งโน่ที่บ้านนะ
นะเดี๋ยว โน่เรียกให้
อุ้ยให้ยูไปส่งที่บ้านนะ
ไม่เป็นไรหรอกยูจะได้กลับเร็วๆนี่มันดึกแล้วด้วย
ไม่เอาอ่ะ
นะ นะ
ฉันเฝ้าเดินทางไปด้วยใจหวาดหวั่น ไม่รู้จุดหมายปลายทางใดๆจะมีความรักอยู่ที่ปลายทางไหม จะมีไหม ใครสักคนที่เป็นแบบฉัน ที่ยังคอยค้นหาว่ารักคืออะไรฉันกำลังหลงทางอยู่ท่ามกลางความอ้างว้างมองไม่เห็นมาแต่แสงดาวจนวัน
เฮ้ยเมื่อวานวันเกิดเอมเป็นไงบ้างวะ กูไม่น่าขี้แตกเลยอดหนุกเลย
คราวหลังมึงก็แดกให้มันน้อยๆหน่อย เออ น้องแนนถามถึงมึงด้วยว่ะ
ปลาคาร์ฟนะ
เออปลาคาร์ฟสุดที่รักของมึงอะ
โน่ โอมมาปะไม่เห็นโอมเลยอะ
ไม่มาของเสีย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยใจเย็น
โอ้ย โอมไม่มา
ใจเย็นใจเย็น
โชคดีที่หายที่ขี้แตก เออไอกองชมรมดนตรีเราอะตกลงเฮียปุ้ยเนี่ยเขาลดให้เท่าไหร่วะ
ลดให้ 5,000 เหลือ 35,000แม่งแต่ก็ยังดีวะ
เฮียปุ้ยแม่งร้ายที่ผายเลยที่พวกคอนแวนต์อะลดให้ตั้ง10,000ถ้ากูเป็นผู้หญิงนะกูเฮียขาเฮียขา
มึงก็พอเฮียเขาก็เลือก
คราวนี้เด็ดพอนะ
หน้าเหมือนน้องแนนเลยวะ
เฮ้ย โน่
มีอะไรกัน
ที่เขียนไปของงบชมรมผิด
ผิดแหละตอนกูเขียนกูก็เขียนพวกมึงอะ35,000ไง
มึงเอาไปดู
เฮ้ย
โอ้โหไอ้โน่นี่กูรู้ว่ามึงตกเลขนะแต่ไม่คิดว่าจะตกขนาดนี้ อ้าวพี่แล้วเรื่องค่ากองที่สั่งไปว่าไง ขายไปวะ
ถือเดี๋ยวกูมา ประธานชมรมดนตรีมาเช็คงบ เอาปุน
เอาโน่มีอะไร
ประธานนักเรียนอยู่ปะวะไอ้ฟี่อ่ะ
ไอ้ฟี่มันเพิ่งออกมาเมื่อกี้เอง
เอาไอ้เนี่ย เออปุนยังเป็นเลขาสภาอยู่ปะวะ
เออเป็นอยู่
ช่วยเช็คงบชมรมเราให้หน่อยดิ นะขอร้องนะช่วยเช็คหน่อยนะ
แต่ผม
นะกูขอร้องกูไหว้แล้วนะ
เฮ้ยไม่ต้องไหว้ เออโน่รอแป๊บนะ หายไปเยอะเลยเหรอ
35,000หรือ 5,000 อ่ะเยอะปะล่ะ
แต่ถ้า 5,000 ก็ถูกแล้วนี่โน่ดูดิ
เราเขียนขอไป 35,000 จริงนะเว้ย
เออผมก็จำได้นะว่าโน่ขอมา 35,000 แล้วมันเพิ่งงบโน่ส่งใครมาล่ะโน่ไม่ได้มาเองนะ
โง่ย
วันพิจารณางบประมาณประจำปีผมก็นั่งอยู่ด้วย วันนั้นชมรมโน่ส่งน้องม.4 มาแทนโน่ที่เป็นประธานชมรม ก็เลยถูกพี่อ่านชมรมวรรณศิลป์ตัดงบเอาตัดงบเอา เพราะไม่งั้นงบชมรมของเขาจะถูกตัดเอง
โอ้ยจะทำไงดีเนี่ยกองก็สั่งไปแล้วอะทำไงดีวะ ทำไงดีวะตายแน่ๆเลยวะ
ผมอีกวิธีหนึ่ง
ฮะจริงปะเฮ้ยบอกมานะเราทำได้ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างจริงเปล่า
จริงจะให้แย่งขนมเด็กเตะหมาตบเหม่งอธิการก็ได้
งั้นไปตบเหม่งอธิการเลยไป
เอาจริงปะ
เอาเล่น
แล้วอะไรอ่ะ
โน่ เป็นแฟนผมดิ
ในความมืดมนสับสนอาจเจอคนที่จริงใจไม่ยากนะ จึงทำให้ฉันได้มั่นใจทุกสิ่งเปลี่ยนผันสักเท่าไร ฉันจะก้าวเดินต่อไป